คุณดิวมาออกรถกับ B autohaus ถึง สอง คัน
ครับ
คันแรกเนี่ยเอาคัน Bentayga ก่อนละกันทำไมคุณดิวถึงเลือก
ครับ
Bentayga คันนี้ที่ B autohaus อะครับ
คือจริงๆเนี่ยผมชอบแบรนด์เบนลี่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ที่มาสะดุดคันเนี้ยเพราะว่าสีคันนี้มันเป็นสีน้ำตาล แล้วภายในมันเป็นน้ำตาลตัดกับครีมเพราะฉะนั้นคือมันมันค่อนข้าง
อืม
match มาก คือคือจริงๆอ่ะชอบอยู่แล้ว แต่ว่า ยังหาดีลที่ดีที่สุดไม่ได้
อ่า
พอดีวันนั้นเนี่ยทาง
โอเค
B Auto House เนี่ยให้ดีลที่เรียกได้ว่า ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ คือราคาดีที่สุด
ขอบคุณครับ
service บริการดีที่สุด ก็เลยหนีไม่ออก ก็เลยต้องซื้อที่นี่
<laughs> มันยังมีอีกคันหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าคันนี้ก็พิเศษมากๆเหมือนกันคือ ซี แปด Corvette
อ่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นอเมริกันซูเปอร์คาร์คือ
อืม
ในราคาที่ถูกกว่า Ferrari มากกว่าครึ่ง ซี แปด มันเป็นรถที่เราเราควรจะมี
ขอบคุณคุณดิวมากเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายอยากให้คุณดิวฝากนิดนึงครับว่า
ครับขอบคุณครับ
ทำไมถึงแบบอะไรที่ทำให้จุดแรกที่ทำให้คุณดิวแบบแวะมาดูรถที่ B Autohaus อย่างนี้
อ่าจริงจริงจริงจุดแรกเนี่ยนะก็ก็เป็นเพราะ รู้จักกับคุณฟูจิ
ครับ
นะ แล้วก็จุดที่สองเนี่ยคือ B Auto House เนี่ยมีวาไรตี้ของรถหลากหลายให้เลือก
อืมใช่ครับ
คือ มีทั้งสปอร์ต เอส ยู วี saloon คือคุณมีเงินคุณเข้าไปคุณโดนแน่ เพราะว่าเพราะใช่เพราะว่ามันมันมีมันมี
สักจุดหนึ่ง
choice ให้คุณเลือกเยอะกว่า
ใช่ครับ
บางที่ที่มีอยู่อยู่แค่สองสาม item อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
B Auto House มีทุกยี่ห้อ มีทุกยี่ห้อไม่พอมีทุกรุ่น
อืม
ทุกรุ่นไม่พอแม่งมีทุกสีเออคือคือไป
น่าใช่
แม่งหนีหนีไม่ได้อ่ะเออหนีไม่ได้แล้วก็
<laughs> ครับ
ดีลค่อนข้างพิเศษก็คือคุยได้อะไรได้ ถ้าเกิดว่าคุณ มีความตั้งใจที่จะซื้อจริงๆเงี้ยขอราคาพิเศษเขาคุณบิ๊กเขาใจดีให้อยู่แล้วอ่า
อ่า คุณบิ๊กใจดีครับดูแลทุกคนอย่างน่ารัก โอเคครับถ้างั้นขอบคุณคุณดิวมากๆเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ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 
ที่อนุญาตให้เรามารบกวนถ่ายวันนี้นะครับสนุกมากครับดีใจมากตื่นเต้นมากครับก็อย่าลืมนะครับติดตามคุณดิวได้นะครับก็ที่
ครับครับครับ
B Autohaus นะครับก็อย่าลืมว่าเรามีรถแน่นนะครับอย่างที่คุณดิวบอกแล้วก็มีศูนย์ซ่อมสีนะครับศูนย์ซ่อมก็พร้อมนะครับแล้วก็มี service แล้วก็มีแม้กระทั่งคาเฟ่โกโก้อร่อยคุณดิวลองชิมกาแฟแล้วนะครับเป็นไงครับอร่อยนะ
อร่อยครับ ครับโกโก้นั้นสิบกว่าล้าน
แล้วก็ขอบคุณคุณดิวมากๆอีกทีนะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่รอบหน้านะครับอย่าลืมนะครับโซเชียลของ B Autohaus นะครับ YouTube นะครับ B Autohaus Facebook Instagram นะครับติดตามกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอบคุณคุณดิวมากครับ
ครับขอบคุณครับ